อ่า นะค่าลดหย่อนนะครับหมายถึงอ่า ค่าใช้จ่ายอ่าเป็นค่าใช้จ่ายด้วยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็นค่าใช้จ่ายประเภทค่าใช้จ่ายที่ที่ที่หักอ่าเป็นการเหมาหรือพวกนั้นนะครับคนคนละอย่างกัน นะครับอ่าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของผู้มีเงินได้นะครับ นะที่ผู้มีเงินได้เนี่ยมีอยู่แล้ว นะครับ อ่า นะซึ่งมันจะมีการแบ่งประเภทย่อยอีก เกี่ยวเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันนะครับทีนี้เจ็ดประเภทมันคืออะไรเดี๋ยวเราก็เรียนรู้กันนะครับนะ เนี่ยโดยกฎหมายยินยอม ให้หักค่าลดหย่อนได้เพื่อเนี่ยเพื่ออะไรนี่คือประโยชน์นะครับเพื่อบรรเทาภาระภาษี นะในการเสียภาษีของผู้มีเงินได้ นะครับ นะผู้มีเงินได้แทนที่จะเสียภาษีมากขึ้นมากมากมากขึ้นนะครับก็เนี่ยจะมีตัวเนี้ยเพื่อบรรเทาแล้วก็อีกตัวนึงก็คือค่าใช้จ่ายที่เราเคยเรียนมาแล้ว นะครับพวกไอ้ส่วนเนี้ยไอ้ไอ้สองส่วนเนี้ยส่วนของค่าใช้จ่ายและส่วนของค่าลดหย่อนเนี้ยนะครับมันสร้างขึ้นมาเพื่อบรรเทานะครับนะตรงเนี้ย เพื่อบรรเทาภาระภาระของการเสียภาษีให้กับผู้มีเงินได้ให้มันน้อยลง นะครับนะ เพราะฉะนั้นในนิยามก็คือค่าใช้จ่ายส่วนตัวนั่นเองนะครับของผู้มีเงินได้ นะครับแล้วก็กฎหมายยินยอมให้หักนะครับเป็นค่าลดหย่อนเพื่อบรรเทา การ ภาระในการเสียภาษีกับผู้ของผู้มีเงินได้นะครับนะนี่คือนิยามนะครับในนิยามก็จะมีประโยชน์ของผู้เสียภาษีด้วยนะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ อ่าเงินได้สุทธินะครับเรามาดูนิยามของคำว่าเงินได้สุทธินิดหนึ่งนะครับ นะเงินได้สุทธิมันก็จะพูดถึงในเรื่องในในบทนี้นะครับในเรื่องนี้นะครับ นะ ในส่วนของอ่าการ หักค่าลดหย่อนในเรื่องของเงินบริจาคนะครับนะเพราะฉะนั้นเงินบริจาคเนี่ยมันจะมันจะคำนวณจากเงินได้สุทธิตัวนี้ครับ นะ อ่าเงินได้สุทธิเขาบอกว่าเป็นเงินได้พึงประเมินนะครับหลังหัก ค่าใช้จ่าย นะครับหลังหักค่าใช้จ่ายหลังหักค่าลดหย่อน นะฮะ นะ เงินได้พึงประเมินที่ผู้มีเงินได้มีมีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา สี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บแปดก็ตามนะครับนั่นเราเรียกว่าเงินได้พึงประเมิน นะครับ นะทีนี้มันมันก็จะมีเกณฑ์หักค่าใช้จ่ายนะครับนะเหมือนไอ้ที่เราเรียนผ่านมานะครับเกณฑ์หักค่าใช้จ่ายอ่าสี่สิบวงเล็บหนึ่ง สี่สิบวงเล็บสองรวมกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน นะเป็นเกณฑ์ของหักค่าใช้จ่ายพอเราหักค่าใช้จ่ายพวกนี้เสร็จแล้ว นะครับมาดูว่าอ่าลดหย่อนมีไหม นะครับนะลดหย่อนตัวเองลดหย่อนทั่วอ่าลดหย่อนทั่วไปลดหย่อนภริยาลดหย่อนบุตรอะไรพวกนี้นะครับนะก็หักออกไป นะครับนะสุดท้ายแล้วก็จะเป็นเงินได้สุทธิ นะครับของผู้มีเงินได้ที่จะคำนวณคิดภาษี นะครับที่จะเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่อไป นะครับ ซึ่งสูตรนะครับของการคำนวณ หาเงินได้สุทธินี่คือสูตรนะครับด้านล่างเงินได้สุทธิเท่ากับเงินได้พึงประเมินนะฮะ นะไม่ว่าจะเป็นวงเล็บสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงแปดนะอยู่นั้นนะครับถ้ามีเงินได้ นะครับพึงประเมินก็นำมารวมกัน แล้วก็แล้วก็ไปหักค่าใช้จ่ายตามเกณฑ์ของ ตามลักษณะของเงินได้พึงประเมินแต่ละประเภท นะครับ นะ แล้วก็ไปพิจารณาหักค่าลดหย่อนนะครับ อีกทีหนึ่ง นะครับของผู้มีเงินได้ นะ ก็จะเป็นเงินได้สุทธิ นะครับ ออกมานะ ตรงนี้ก็ก็เป็นส่วนสำคัญในในในเรื่องของการคำนวณหา นะครับ เงินได้สุทธิในในในหน่วยนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูการหักค่าลดหย่อนนะครับประเด็นของงานการหักค่าลดหย่อน นะ ในเรื่องของการหาหักค่าลดหย่อนตรงนี้นะครับนะ มันเป็นการหักค่าลดหย่อนตามมาตรานะครับ นะสี่สิบเจ็ดนะครับ แห่งประมวลรัษฎากรนะครับเป็นการหักค่าลดหย่อนถ้าเขาถามว่าการหักค่าลดหย่อนเป็นการหักตามกฎหมายมาตราใดมาตราสี่สิบเจ็ดนะครับแห่งประมวลรัษฎากร นะครับนะ ได้กำหนดให้นะครับนำเงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย นะหลังค่าใช้จ่ายแต่ก่อนหักค่าลดหย่อนนะครับ หลังหักค่าใช้จ่ายก็คือหักค่าใช้จ่าย ตามที่เราเคยเรียนมาแล้ว นะครับตั้งแต่สี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงแปด นะครับตรงนี้ก็อิงตามมาตราสี่สิบ สี่สิบสองทวิจนถึงมาตราสี่สิบหกใช่ไหมครับในเรื่องของการหักค่าใช้จ่าย นะครับนะที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับนะ <coughs> เนี่ย มาหักค่าลดหย่อนได้อีกอ่าเนี่ย นอกจากหักค่าใช้จ่ายก็มาหักค่าลดหย่อนได้อีก นะครับ นะ เหลือจากหักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สุทธิเท่าไหร่หักค่าลดหย่อนครับ ก็จะเป็นเงินได้สุทธิ นะครับเห็นไหม เน้นว่าทั้งนี้เพื่อบรรเทาภาระภาษีให้แก่ผู้มีเงินได้ นะครับ โดยนะครับ ในเรื่องของการหักค่าลดหย่อนตัวนี้นะครับนะกฎ กฎหมายนะครับเขาจะมีการแบ่งนะครับประเภทของการหักค่าลดหย่อนออกเป็นเจ็ดออกเป็นเจ็ดประเภทด้วยกัน นะครับ นะ <coughs> นะมีการ หักค่าลดหย่อนนะครับสามารถแบ่งเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันนะครับ เรามาดูก่อนประเภทแรก นะครับประเภทแรก นะครับเป็นการหักค่าลดหย่อนกรณีทั่วไป นะครับนะ กรณีทั่วไปก็จะเป็นเป็นเรื่องของอ่า อ่า ตนเองนะครับก็คือผู้มีเงินได้เองนะครับสามีภรรยาบุตรนะครับ นะพวกนี้นะครับ นะ การอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา นะครับการหักค่าลดหย่อนนะครับ อุปการะเลี้ยงดูคนพิการทุพพลภาพนะครับที่เราเราเราดูย่อยๆในในคลิปวิดีโอนะครับ นะ ประเด็นก่อนการหักค่าลดหย่อนเบี้ยประกันสุขภาพบิดาเนี่ยครับพวกนี้ประมาณประมาณนี้นะครับประมาณนี้ของของ การหักค่าลดหย่อนกรณีทั่วไปก็คือตนเองตนเองและผู้ที่เกี่ยวข้องกับตนนะครับ นะ สองการหักค่าลดหย่อนกรณี นะครับสามีภรรยาต่างฝ่ายต่างมีเงินได้นะครับต่างฝ่ายต่างมีเงินได้นะครับหมายถึงว่าสามีก็มีเงินได้ภรรยาก็มีเงินได้ นะครับอันนี้เราสามารถแยกหักได้เลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างหักได้เลยนะครับหักค่าลดหย่อนได้เลย นะครับเหมือนมีบุตรอย่างเงี้ยอ่าถือว่า มีบุตรและบุตรเป็นถูกต้องตามกฎหมายนี่ก็สามารถที่ภรรยาทั้งสามีและภรรยาก็สามารถที่จะหักบุตรได้ นะครับทีนี้เกณฑ์ของการหักหักค่าลดหย่อนบุตรนี่ก็จะมีเกณฑ์อีกทีหนึ่งก็ว่าจะจะหักได้กี่คน อ่าหักได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันอีกทีนะครับ อ่าสามนะครับการหักค่าลดหย่อนกรณีนะฮะผู้มีเงินได้มิได้ เป็นผู้อยู่ในประเทศไทยอ่าเราจะมีเกณฑ์หักยังไงมิคำว่ามิได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทยหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับเป็นระยะเวลาอ่าคืออาจจะอยู่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือไม่ได้อยู่เลยนะครับ นะ สี่การหักค่าลดหย่อนกรณีผู้มีเงินได้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีนะครับนะ พวกนี้ เราเราเราจะหักค่าลดหย่อนยังไงนะครับมีเกณฑ์ยังไงใครเป็นคนดูแลรับผิดชอบนะครับ นะในการหักค่าลดหย่อนตรงนี้นะครับ ห้าการหักค่าลดหย่อนกรณีกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะครับนะมีกองมรดกหนึ่งหนึ่งกองคนพูดคือ ไอ้กองมรดกนี่คือในกรณีที่ว่า อ่าเนี่ยผู้เสียชีวิตได้สร้างไว้แล้วก็มีกองมรดก เอาไว้นะครับอย่างอย่างเช่นอาจจะเป็น อ่า แผงตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> นะที่เป็นกองมรดกที่มันมันสามารถที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับอ่า บุคคลได้นะครับนะแล้วตรงนี้มันยังไม่ได้แบ่งปันให้กับใครเลยนะครับ นะตรงนี้ค่าลดหย่อนตรงนี้จะทำยังไงนะครับจะจะหักยังไงจะใครเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบนะครับ หก การหักค่าลดหย่อนนะครับกรณีผู้มีเงินได้เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญ นะครับห้างหุ้นส่วนสามัญคือห้างหุ้นส่วนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะ นะครับถ้าจดทะเบียนก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มียังมีสภาพเป็นบุคคลธรรมดาอยู่นะ นะ ยังเป็นบุคคลธรรมดา เพราะยังไม่ได้จดทะเบียนถูกไหม นะครับ นะ เราก็ได้ทราบกันแล้วในในนิยามของคำว่าบุคคลธรรมดานะครับ นะตามประมวลกฎหมายนะครับ หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลเห็นไหมฮะ นะมิใช่ก็คือยังไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย คือไม่ได้เป็นนิติบุคคล นะครับก็มีสภาพเป็นบุคคลธรรมดาเหมือนกันเนี่ยเรามีการหักค่าลดหย่อนอย่างไรนะครับในส่วนนี้นะครับ และสุดท้าย อ่านี่เป็นการหักค่าลดหย่อนจากเงินบริจาค นะครับ นะ เงินบริจาคนี้ก็จะมีการคำนวณจากอ่าเงินได้ หลังหักค่าใช้จ่ายหลังหักค่าลดหย่อนแล้วนะครับก็จะมีการหักบุญบริจาคได้กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับตรงนี้กฎหมายก็จะกำหนดเอาไว้นะครับไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นะ เนี่ยนั่นก็นี่ก็คือนะครับ นะ ประเภทนะครับของการหักค่าใช้จ่าย ไอ้ของของการหักค่าลดหย่อนนะครับทุกทีก่อนการหักค่าลดหย่อนทั้งเจ็ดประเภท นะครับเดี๋ยวเราจะไล่กันทีละประเภทนะเริ่มตั้งแต่ประเภทที่หนึ่งก่อน นะครับโดยละเอียดนะครับเราจะเอาดีเทลละเอียดเลยนะครับนะในส่วนนี้นะครับเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอที่หนูได้ศึกษามานะครับ อ่ากรณีแรกก่อนนะครับก็คือการหักค่าลดหย่อนกรณีทั่วไปอ่าในตาราง นะครับ ก็จะแบ่งเป็นช่องของประเภทอ่าลดหย่อนนะครับและลักษณะของการการหักค่าอ่าลดหย่อนกรณีทั่วไปนะครับ นะประเภทของการลดหย่อนประเภทของผู้มีเงินได้อ่าก็คือตนเองนะครับตนเองนะ ทีนี้พูดถึงตัวเองนะครับ ลักษณะของการหักค่าลดหย่อนก็คือผู้มีเงินได้นะครับหรือ นะครับสามารถหักค่าลดหย่อนสำหรับตนเองตนเองเห็นไหมผู้มีเงินได้คือตนเองนะครับ หกหมื่น บาทครับ หักค่าลดหย่อนตนเองได้หมื่นหกหมื่นอ่าตามที่หนูดูคลิปวิดีโอถูกไหม นะครับทั้งนี้เขามีเงื่อนไขว่าไม่ว่าไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือไม่ก็ตามนะครับสามารถหักค่าลดหย่อนได้ หกหมื่น บาท หมายถึงว่า นายก นะครับนายกอาจจะอยู่ในประเทศไทยแค่หกสิบวัน นะครับหลังจากนั้นก็เดินทางไปอยู่ในประเทศ อ่ามาเลเซียอย่างเงี้ย นะครับแต่สัญชาติยังเป็นสัญชาติไทย เพราะฉะนั้น นายกก็สามารถที่จะหักค่าลดหย่อนตนเองได้ หกหมื่น เหมือนกัน นะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศไทยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ได้ นะครับ นะ ต่อไป นะประเภท ของการลดหย่อนนะครับ สามีภริยานะครับของผู้มีเงินได้ นะครับ ใครที่เป็นผู้หญิงก็จะเป็นสามีถูกไหมฮะใครเป็นเป็นผู้ชายก็จะเป็นภริยานะครับ นะนี่คือประเภทลดหย่อนประเภทที่สองนะครับว่าสามีหรือภรรยาของผู้มีเงินได้ สามารถหักค่าลดหย่อน หกหมื่น บาทครับ เหมือนว่าเราเรามีเรามีแฟนเนี่ยอ่าเรามีภรรยาเนี่ยภรรยา ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย นะครับ นะแล้วภรรยาไม่มีเงินได้สมมติภรรยาเป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่มีเงินได้ เราก็ลดหย่อนภรรยาได้หกหมื่นนะครับ สามีก็สามารถลดหย่อนภรรยาได้หกหมื่น นะครับ นะ หรือคู่สมรสต่างฝ่ายต่างมีเงินได้ นะครับให้หักค่าลดหย่อนรวมกันได้ไม่เกินถ้าหักนำมารวมกันนะรวมหักนะฮะก็ไม่เกินแสนสอง นะครับนะภรรยาหกหมื่น นะครับสามีหกหมื่นก็แสนสองพอดีก็คือไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้กฎหมายกำหนดแค่นี้นะครับ นะ ต่อไปมาดู ประเภทการลดหย่อนของบุตรบ้าง บุตรณที่นี้มันก็จะมีบุตร บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมครับที่เราเราเราได้ศึกษาในคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ บุตรบุญธรรม นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขของการหักค่าลดหย่อน ได้นะครับซึ่งการหักค่าลดหย่อนไม่ว่าจะเป็นบุตรบุญธรรมหรือบุตรชอบด้วยกฎหมายก็จะหักได้ จำนวนเท่ากันนะหักค่าลดหย่อนคนละเท่ากันแต่ แต่หักได้กี่คน หรือหักได้ในอายุครบเท่าไหร่ยังไงก็จะมีดีเทลเงื่อนไขบอก นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ อ่า กรณีที่สามนะครับ ประเภทของการหักค่าลดหย่อนก็คือบุตรชอบด้วยกฎหมาย ก็คือบุตรที่ก่อกำเนิดมาจากตัวกับผู้มีเงินได้เองใช่ไหมครับที่อ่าเหมือนว่าเรา ว่านายกกับนายขอแต่งงานกันแล้วก็จดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีบุตร อ่าเนี่ยนี่คือบุตรชอบด้วยกฎหมาย นะครับนะ นะครับ หรือบุตรบุญธรรมของผู้มีเงินได้อ่าหรือในกรณีที่เป็นบุตรบุญธรรมก็ได้นะครับรับเป็นบุตรบุญธรรมรับรองบุตรว่าเป็นบุตรบุญธรรมอย่างเงี้ย นะครับ ก็สามารถหักค่าลดหย่อนได้แต่ก็จะมีเงื่อนไขนะครับ ด้านนี้นะครับลักษณะของหักการหักค่าลดหย่อนเพราะบุตรด้วยที่ชอบด้วยกฎหมายและบุตรบุญธรรม สามารถหักค่าลดหย่อนได้คนละ สามหมื่น บาทครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายหรือบุตรบุญธรรมหักได้คนละ สามหมื่น นะครับนะเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ที่ฟิกตายตัวนะครับ แต่ต้องเข้าเงื่อนไขอ่ะมี condition อีก นะครับเงื่อนไขที่หนึ่ง ถ้าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะหักค่าลดหย่อนได้ไม่จำกัดจำนวน อ่า ใช่ไหม ว่านะตั้งตั้งแต่ปีอ่าหกหนึ่งมาเนี้ยนะครับนะรัฐบาลเขาว่าต้องการที่จะ อ่าเพิ่มจำนวนประชากรนะครับ ก็เลย ก็เลยเปิดโอกาสตรงนี้นะครับว่าใครมีบุตรมากหักค่าลดหย่อนได้มากอ่า นะครับก็ไม่มีไม่ limit ของอ่าบุตรที่ที่ชอบด้วยกฎหมาย กี่คนก็ได้ นะครับแต่ก่อนหน้านี้เขาเขาไม่มีอย่างนี้นะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีแค่แค่หักได้แค่สามคนเท่านั้นสำหรับบุตรชอบด้วยกฎหมาย นะครับตอนนี้ ได้หมดครับเต็มที่เลยครับกี่คน จะสิบสองคนก็ได้โลนึงก็ได้ครับหักได้ทุกสิบสองคนเลยถ้าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ นะก็คือบุตรที่เกิดจาก ภรรยาของตัวเองถ้าเป็นตัวเองเป็นสามีอย่างเงี้ยจดทะเบียนกับภรรยาแล้วก็ภรรยาคลอดบุตรสิบสองคนอย่างเงี้ย ก็หักได้หมดเลยนะ นะครับตามเกณฑ์นี้นะครับเพราะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ สอง บุตรบุญธรรมนะครับ หักค่าลดหย่อนได้ไม่เกินสามคนนะครับไม่เกินสามคนนะครับสำหรับบุตรบุญธรรมจำไว้นะครับ บุตรบุญธรรมไม่เกินสามคนหักได้ นะครับแต่ก็จะมีเคสอีกนะครับ ถ้ามีทั้งบุตรชอบโดยกฎหมายบุตรบุญธรรมทำยังไงอ่า นะครับ นะประการที่สามครับ นะกรณีบุตรบุญธรรมชอบด้วยกฎหมายมีชีวิตอยู่ กรณีอ่าบุตรชอบด้วยกฎหมายอ่าไม่ใช่บุตรบุญธรรมบุตรชอบด้วยกฎหมายก็คือบุตรที่เกิด ถูกต้องตาม ตามตา อ่าการหลักฐานการสมรสนะครับของสามีภรรยา นะครับและมีอยู่ตั้งแต่สามคน จะนำบุตรบุญธรรมมาหักไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อแม้เลย นะครับ นะเมื่อกี้ นะ มีบุตรสิบสองคนอย่างเงี้ยและมีบุตรบุญธรรมด้วยจะนำบุตรบุญธรรมมาหักไม่ได้นะครับเพราะมันบุตรบุตรที่มีชีวิตอยู่ที่ชอบโดยกฎหมายอ่ะมันเกินสามคนแล้ว นะครับถ้ามีบุตรบุญธรรมไม่สามารถที่จะนำมาหักค่าลดหย่อนได้นะครับ เพราะมันมันมันผิดหลักในในในเงื่อนไขที่สามนะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับแต่ถ้ามันมีน้อยกว่านี้ เราก็สามารถนำมาหักได้จะหักได้รวมกันกี่คนเดี๋ยวดูนะครับ นะ กรณีที่สี่ครับ ของอ่าบุตรนะครับของการหักค่าลดหย่อนบุตร กรณีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย มีจำนวนไม่ถึงสามคนนะครับนะบุตรชอบด้วยกฎหมาย มีไม่ถึงสามคน กฎหมายบอกว่าให้นำบุตรบุญธรรมมาหัก รวมกับบุตรชอบด้วยกฎหมายได้แต่รวมกัน ไม่เกินสามคนครับ ก็คือรวมทั้งบุตรชอบด้วยกฎหมายและบุตรบุญธรรมรวมกันแล้วหักมาหักนำมาหักรวมกันได้แต่รวมกันแล้วไม่เกินสามคนครับ นะ อย่างเช่น บุตรชอบด้วยกฎหมายมีหนึ่งคน นะครับ นะผู้มีเงินได้ก็สามารถที่จะ ถ้ามีบุตรบุญธรรมก็สามารถหักบุญธรรมได้อีกสองคนก็รวมเป็นสามแต่ถ้ามีสองคนก็หักได้แค่หนึ่งสำหรับบุตรบุตรบุญธรรม นะครับรวมกันไม่เกินสามคน โอเคไหมครับนะครับสำหรับกรณีที่สามกรณีที่สี่นะครับ นะ ต่อไปกรณีที่ห้าในเรื่องของบุตรนะครับ นะ เพราะว่าบุตรที่นำมาหักค่าลดหย่อนต้องไม่มีเงินได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป นะไม่ว่าจะเป็นบุตรบุญธรรมหรือว่าบุตรชอบด้วยกฎหมายถ้ามีเงินได้ต่อปีมันเกิน สามหมื่น บาทขึ้นไปนี่ก็จบเลย นะครับไม่สามารถที่จะหักค่าลดหย่อนตรงนี้ได้ นะครับนะสมมติว่าไอ้บุตรเราเนี่ย บุตรไอ้ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย นะครับนะอายุสิบขวบเนี่ยแต่เป็นดารานักแสดงเงี้ยดารานักแสดงนะครับนะพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีรายได้เกินกว่า สามหมื่น นะครับนะมีรายได้อ่ะหนึ่งแสนบาทต่อปีอย่างเงี้ยสมมุติ นะครับ นะมันก็จะนำตรงนั้นนะนำบุตรคนนั้นนะนำมาหักค่าลดหย่อนไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นะครับแม้กระทั่งว่าบุตรคนนั้นนะอายุไม่ไม่ถึงก็ตาม <laughs> เป็นผู้เยาว์ก็ตามแต่ว่าเงินได้ของเขาเกินไง นะครับมันก็เลยผิดเกผิดตามเงื่อนไขที่ห้านะครับ นะ เนี่ยเขาว่า นะครับบุตรที่นำมาหักค่าลดหย่อนต้องไม่ไม่มีเงินได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไปอ่าเนี่ยเคสนี้นะครับและต้องเข้าเกณฑ์ดังต่อไปนี้อ่ามีเกณฑ์ย่อยๆด้วยนะครับในเรื่องของการหักค่าลดหย่อน นะครับ อ่ามาดูเกณฑ์ย่อยๆของมันนะครับ นะต้องเข้าเกณฑ์ดังต่อไปนี้ก็คือเป็นผู้เยาว์ครับ บุตรคนนั้นต้องเป็นผู้เยาว์ เป็นผู้เยาว์คืออะไร เป็นผู้เยาว์ก็คือตั้งแต่เกิดนะครับ เกิดก็เป็นผู้เยาว์แล้วใช่ไหม เกิดมาก็เป็นผู้เยาว์ อ่าน่าจะเป็นอ่า อายุไม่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 ถึงไม่ถึงอ่ะ น้อยกว่าน้อยกว่ายี่สิบปีอ่ะถึงยี่สิบปี ถ้าเกินยี่สิบปีก็บรรลุนิติภาวะแล้วไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถือว่าเป็นผู้เยาว์นะครับ นะ ก็คือไม่อายุไม่ถึงแปดยี่สิบปีอ่ะบริบูรณ์ถ้ายี่สิบปีก็บรรลุนิติภาวะถือว่าไม่เป็นไม่ใช่ผู้เยาว์แล้ว นะครับ นะ หรือ บุตรที่มีอายุเกินยี่สิบห้าปีเห็นไหมมันเกินเนี่ย เกิน นะ แต่ต้องเป็นไงศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาเท่านั้น นะครับ ถึงจะนำมาหักค่าลดหย่อนได้หมายถึงว่ามันเกินยี่มันเกินยี่สิบปีก็จริง แต่ บุตรของเราอ่ะกำลังศึกษาอยู่นะ อยู่ในมหาวิทยาลัยและอุดมศึกษาระดับอุดมศึกษาของในประเทศไทยนะอย่างเงี้ย นะครับ นะอาจจะอยู่ในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกก็ตามแต่ยังศึกษาอยู่อ่ะมีหลักฐานของการศึกษาอยู่ นะครับก็สามารถที่หักค่าลดหย่อนได้ สามหมื่น ได้เหมือนกันนะครับในเคสนี้ นะครับอยู่ในเคสที่ว่าอ้าวตอนนี้ บุตรเราโอ้นี่สามสิบกว่าสามห้าสามสิบห้าปีแล้วอย่างเงี้ย ถามว่าหักค่าลดหย่อนได้ไหมหักได้แต่แต่ต้องเป็นผู้ที่ นะครับ ศาลสั่งให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถครับหรือสงวนไร้ความสามารถครับไม่สามารถที่จะทำงานทำกิจการงานอื่นได้แล้ว นะครับอาจจะมีสติไม่ค่อยไม่ค่อยอ่า เต็มร้อยอะไรเงี้ยนะครับ นะมันต้องอยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของ ของอ่าผู้มีเงินได้ อย่างเงี้ยของของพ่อของแม่อย่างเงี้ย นะครับ ตรงเนี้ยไม่ว่าไม่จำกัดอายุนะครับแต่อายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าโดนศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถสามารถสามารถที่จะนำบุตรคนนั้น มาหักค่าลดหย่อนได้เลย สามหมื่น บาทคนละ สามหมื่น บาท นะครับ นะสมมติว่า สมมติว่าไพโรจน์เนี่ย ไพโรจน์เนี่ยมีลูก นะครับและจดทะเบียนกับนางนางสาวขอไข่อย่างเงี้ย นะและมีบุตรด้วยกันสองคนอย่างเงี้ย นะครับตอนนี้บุตรอายุสามสิบปีแล้วสมมุติ คนแรกสามสิบปีคนที่สองสามสิบสองปี นะครับ และบุตรของไพโรจน์เนี่ยนะครับ นะโดนคำสั่งศาลให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ย นะครับ นะ ไพโรจน์นะครับฐานะที่ผู้เป็นผู้มีเงินได้ นะครับก็สามารถที่จะนำบุตรทั้งสองคน มาหักค่าลดหย่อนได้คนละ สามหมื่น บาทรวมเป็น หกหมื่น บาทได้เลย อย่างเงี้ย นะครับแต่ต้องมีต้องมีคำสั่งศาลนะต้องมีอ่าหลักฐานของของศาลนะครับว่าเนี่ย บุตรคนที่หนึ่งของไพโรจน์และบุตรคนที่สองของไพโรจน์ชื่ออะไรชื่ออะไรอ่าศาลสั่งให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่าลงชื่อนะครับ ลงชื่อของอ่า ศาลนะครับเป็นเป็นเป็นที่ตั้ง อันนี้ก็หักค่าลดหย่อนได้เลยคนละสามหมื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ อันเนี้ยเขาว่าการนับจำนวนบุตรนะครับให้นับเฉพาะบุตรที่มีชีวิตอยู่ นะตามลำดับ อายุสูงสุดของบุตร นะโดยนับรวม บุตรที่อยู่ในเกณฑ์ได้รับการลดหย่อนด้วย นะครับนะทั้งนี้นั้นตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ ใช้ เขาจะมีรีมาร์กนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการนับบุตรนะครับนะว่าให้นับเฉพาะบุตรที่มีชีวิตอยู่ ตามลำดับอายุนะครับนะ นะ สูงสุดของบุตรนะครับนะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการหักบุตรก็เป็นประมาณนี้ นะครับ นะ อ่า นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะไม่มีแบบทดสอบเหลือเวลาประมาณ เราหมดเวลาประมาณเก้าโมงยี่สิบถูกไหมฮะ ตอนนี้เหลือประมาณอีกประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้จะไม่มีแบบทดสอบให้ทำนะครับเดี๋ยวจะเราจะทำแบบทดสอบกันในคาบในคาบหน้า นะครับ นะแบบทดสอบก็จะเป็นลักษณะของ Google Form เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น คำถามแล้วก็มีช้อยให้เลือก นะครับ นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็แค่นี้นะครับเจอกันคาบหน้าสวัสดีครับทุกคนอย่าลืมเช็คชื่อใน Google Form ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ